ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ผมก็มีบอนสีมาแนะนำนะครับตอนนี้เป็นบอนสีชื่อว่ามณีนุชนะครับเป็นบอนสีที่ผมเริ่มเลี้ยงตั้งแต่แรกๆเมื่อประมาณ10กว่าปีก่อนเลยนะครับ ต้นนี้นะครับมีลักษณะเด่นที่ พื้นสีชมพูนะครับ ตัดกับกระดูกสีเขียวอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีเม็ดสีแดงนะครับ อยู่ทั่วใบ เป็นบอนสีใบไทยนะครับวางหูชิดติดกันนะครับ ใบใหม่นะครับออกมา สีค่อนข้างขาวนะครับ ส่วนหนึ่งมาจากแสงแดดนะครับ ที่ค่อนข้างอ่อนนะครับไม่สม่ำเสมอนะครับ ช่วงนี้ก็มีฝนตกบ้างอะไรบ้างนะครับ สังเกตดีๆนะครับก็จะมีเม็ดอยู่2สีนะครับสีชมพูแล้วก็สีแดงนะครับ กระจายอยู่ทั่วใบ ตัดกับกระดูกนะครับสีเขียวนะครับและเส้นสีเขียวนะครับ วิ่งจนสุด ขอบใบเลยนะครับ ขอบใบสีเขียว เล็กน้อยนะครับ ก้านใบสีดำ เป็นบอนสีที่ทรงค่อนข้างสวยอีกต้นหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆก็หา มาสะสมกันได้เลยนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณหลักร้อยแล้วก็หลักพันต้นๆนะครับต้นนี้ ก็ท้ายนี้ก็ขอเพื่อนๆนะครับฝาก กดไลค์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ